สวัสดีครับวันนี้เป็นคลิปสบายๆเอ่อ มีหลายคนที่ถามว่าเอ่อผมทำอะไรตอนก่อนแข่งนะครับที่ไปยิงใต้แป้นอยู่ก็คือเป็นการ warm up ของมือผมเองนะเวลาเราไปแข่งสนามอะไรก็แล้วแต่นะครับเวลาเราเจอสนามเราอาจจะตื่นสนามบ้างห่วงนี้อาจจะสูงไปต่ำไปฉะนั้นเราต้องมาเริ่มทำความความเคยชินกับห่วงก่อนนะครับเออก็จะมีวิธีการเอ่อยิงบอลใช้บอลมือเดียวนะครับ ส่วนตัวผมก็จะจะเอ่อเอาบอลอยู่ข้างหน้านะครับอยู่ข้างหน้าประมาณนี้นะครับ แล้วก็ยก ยกขึ้นมาอยู่ที่หน้าหัวโดยที่บอลนะครับจะไม่เคลื่อนซ้ายเคลื่อนขวาเลยนี่เป็นการ warm up เพราะว่าเวลาเราตั้งบอลขึ้นมายิงเนี่ยลักษณะของบอลก็จะตรงขึ้นมาตรงกลางพอดีนะครับก็จะไม่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเหมือนกันงั้นเวลาเราฝึก warm up เราก็จะตั้งบอลไว้ที่หน้าผากแล้วก็ผลักบอลนะครับโดยใช้การออกนิ้วชี้นิ้วกลางแล้วก็นิ้วนางสำหรับผมเองนะครับแล้วก็ค้างไว้อย่างนั้นเพื่อฝึก follow through แล้วก็เพิ่มการ warm up ของเรานะครับทำให้เวลาเรายิงเนี่ยเราเราจะรู้สึกถึงห่วงได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็รู้สึกเอ่อ รู้สึกว่าอะไรมีความคุ้นเคยกับคุ้นชินกับห่วงมากขึ้นนะครับเรามาดูกันว่าเราทำไงกันบ้าง ตอนแรกก็เป็นถ้าผมทำก็เป็นทางขวานะครับห้าลูกลงนะฮะ ห้าลูกแล้วก็เปลี่ยนด้านนะครับ ตั้งบอลไว้อย่างนี้ก่อนนะครับแล้วก็ตั้งข้างบน ตั้งมาข้างบนสักพักหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการเล็งนะฮะแล้วก็ปล่อยด้วยด้วยด้วยข้อมือแล้วก็ใช้นิ้วนะครับ โอ้ แล้วมาที่หน้าห่วง อันนี้เป็นการวอร์มง่ายๆนะครับเวลาเราจะเริ่มเล่นหรือว่าอะไรอย่างนี้ผมก็จะทำประจำนะครับถ้าใครได้ไปดูแข่งก็จะเห็นประจำว่าผมจะเริ่มทำนี้ก่อนงั้นก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับที่ให้เยาวชนได้ได้ดูกันนะครับเพราะว่าต้นเหตุจากคลิปนี้ก็มีการคุยกันนะครับว่าอาจจะลองทำคลิปสอนบาสขึ้นมานะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับน้องๆหรือว่าที่มีใครสนใจนะครับที่จะเล่นบาสเกตบอลนะครับแล้วก็ทำให้น้องไม่เสียเวลากับการฝึกมากจนเกินไป ได้เรียนรู้แบบฝึกต่างๆที่ในตัวผมที่ได้ไป ฝึกซ้อมมานะครับก็ทำให้น้องๆเนี่ย ร่นระยะทางในประสบความสำเร็จในการเล่นบาสเกตบอลได้ได้เร็วขึ้นดังนั้นก็ ถ้ามีเวลาก็จะพยายามทำคลิปนี้ต่อไปนะครับขอบคุณคนถ่ายมากครับ